หรือว่าจะเป็น passing a story, uh, short story, uh, keeping a conversation goes on and on จะมีอะไรเยอะแยะเลย selling products um, role play มี role play ด้วยนะครับ มี public speaking ด้วย มี อะไรกัน เดี๋ยวนะ คือคือที่จดไว้นี่คือสมุดที่ผมทำแบบเป็นหลักสูตรนะ ว่าคือจะเรียนจะทำอะไรบ้างนะครับ จะมีเอ่อ role play บอกแล้ว มี debating debating คือเอ่อเขาเรียกอะไรนะโต้วาทีอ่ะคล้ายๆโต้วาที มี pronunciation testing ก็คือจะมีการส่วนของการ test เรื่องของ pronunciation ว่าคุณออกเสียงได้ถูกต้องแล้วหรือไม่ ยกตัวอย่างหนึ่งคำละกันนะครับภาษาไทยก็จะออกเสียงว่าติวติวชั่นแต่ภาษาอังกฤษจริงๆแล้วไม่ใช่ติวชั่นนะ เป็นวิทยาทานเลยก็แล้วกัน ภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงว่า tuition tuition ก็คือตามตัวเลย T U I two E tion tuition นะครับ ก็อย่างนั้นเลย อืม อืม มี uh, telling a story using the giving words, guessing the five words in two minutes คืออันนี้คือจะเป็นเกมจะเป็นอะไรเยอะแยะมากมาย เป็นทั้งเป็น uh, group talk หรือว่า individual talk ด้วยเหมือนกันคือเป็นเป็นกลุ่มหรือว่าเป็นเป็นส่วนตัวอะไรเงี้ย คือทุกคนได้พูดแน่ๆอืมภายในสองอาทิตย์ภายในสิบวัน ตรงนี้ภายในสี่สิบชั่วโมงนะครับ ก็ประมาณนี้แหละเนาะที่เหลือไม่บอกละก็คือถ้าเกิดสนใจจริงๆนี่ก็ถามเข้ามาโทรศัพท์เข้ามาหรือว่าอีเมลเข้ามาก็แล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวจะตอบให้ เอาละครับ สิ่งที่ผมอยากจะบอก หมดแล้ว ทีนี้ uh, any questions from the floor ถ้าเกิดมีคำถามอะไรก็เชิญครับถามได้เลยนะฮะก็จะตอบ ครับ อ่าฮะ ค่าเล่าเรียนใช่ไหมฮะ อย่างที่บอกเมื่อกี้ครับ ค่าเล่าเรียนขออนุญาตไม่บอกอย่างนี้เนาะ เพราะว่าอันนี้ก็คือบอกสื่อไปเดี๋ยวเขารู้หมด ขออนุญาตนะครับ เป็นเป็นเป็นหลังไมค์แล้วกันก็คือโทรมาหรือว่าตามอีเมลนะครับ เดี๋ยวบอกให้แน่นอนนะฮะอ่าแล้วก็ราคาพิเศษครับราคาพิเศษเอาแต่อันนี้บอกได้ คือราคาพิเศษเนี่ยสำหรับศิษย์เก่านะครับศิษย์ปัจจุบันที่เคยลงทะเบียนเรียนกับครูพี่บังแอลแล้วเนี่ยจะได้ราคาพิเศษ แล้วก็ถ้าเกิดว่าลงทะเบียนเรียน ถ้าเกิดลงทะเบียนเรียนสิบคน สิบคนพร้อมกันนี่ก็คือมาเป็นกลุ่มสิบคนเลย แล้วก็จองเวลาเรียนเรียบร้อย อันนี้ก็จะได้ราคาพิเศษด้วยเหมือนกันนะครับ ก็อืมนั่นแหละอันนี้คือบอกได้ ก็พิเศษประมาณ ไม่บอกเลยครับ ขออนุญาตนะครับ เอ่อ แล้วก็มีอะไรอีกฮะมี คำถามอีกไหมฮะมีคำถามอื่นอีกไหม ครับผม อ่าฮะสถานที่เรียนใช่ไหมเอ่อเรียนที่บ้านผมครับ ก็อีกแล้วแหละก็ก็ไม่อยากเดี๋ยวคนรู้จักบ้านเดี๋ยวคนมาหาที่บ้านหัวกระไดไม่แห้งนะก็ก็ขออนุญาตครับก็ก็ เอ่อ เดี๋ยวอีเมลหรือว่าโทรศัพท์บอกแล้วกันนะครับ อ่าเมื่อกี้ค้างไว้ประวัติส่วนตัวใช่ไหมฮะอ่าเดี๋ยวก็ประวัติส่วนตัวก็ ขอคร่าวๆย่อๆแล้วกันถ้าเกิดอยากรู้จริงๆเนี่ยเดี๋ยวถามมาเดี๋ยวตอบไปเดี๋ยวจัดให้ นะฮะก็ก็ครูพี่บาแล้วเนี่ยจบปริญญาโทครับจาก International Islamic University Malaysia นะครับก็ แล้วก็ระหว่างที่เรียนอยู่เนี่ยก็ได้มีโอกาสเข้าไปสอนด้วยที่unit หนึ่งของมหาวิทยาลัยนั่นคือ S L U Enhancement S L U S L E U S L U Learning Enhancement Unit นี่คือ unit ที่จะช่วยเสริมสร้าง เขาเรียกว่าอะไรนะเสริมสร้างทักษะการเรียนรู้ของนักเรียนนะฮะซึ่งซึ่งตรงนี้เขาจะมีหลายคอร์สมากเกี่ยวกับ study skill workshop จะมี language skills courses อะไรเงี้ยซึ่งผมก็ได้มีโอกาสเข้าไปสอนตรงนั้นก็สอนภาษาอังกฤษตรงนั้นอยู่นะครับสองปีนะครับทั้งนักศึกษาไทยแล้วก็นักศึกษาต่างชาติ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยผมจะรู้เลยว่าแบบว่า ปัญหาใหญ่ๆกว้างๆนะของนักศึกษาต่างชาติจากกลุ่มประเทศนี้จากกลุ่มประเทศนี้เขามีอะไรบ้างสำเนียงเขาออกตรงนี้เอ๊ะจริงๆเขาออกผิดเขาออกที่ถูกต้องเนี่ยคือเขาหมายความว่ายังไงคือตรงนี้ผมจะมีประสบการณ์ตรงนี้นิดนึงนะครับก็ไม่ก็ก็พอประมาณแหละไม่นิดเนาะก็แบบว่าสองปีอ่ะเออ นะครับก็ก็ตรงนี้ก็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 ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาเรียนกับผมเนี่ยก็ก็ผมก็ เต็มที่ครับก็มีอะไรก็บอกแล้วกันนะฮะก็จะช่วยเต็มที่ นะครับ แล้วก็ ฮะ ครับ โครงการในอนาคตโอเคโครงการในอนาคตเกี่ยวกับคอร์สที่จะเปิดอีก อะไรอย่างนี้ใช่ปะอืมก็กำลังคิดอยู่ก็ก็หลังจากเสร็จโปรแกรมนี้คือคือแคมเปญนี้ในช่วง summer course นี้ก็กะว่า หรือว่าอาจจะช่วงนี้ก็ได้คือตอนนี้จริงๆแล้วก็กำลังเขียนแหละว่า กำลังเขียนนะฮะว่าว่าจะทำเป็น study skill workshop อาจจะเป็นทำ workshop อบรมการเขียน essay writing การเขียนเรียงความนะฮะ ซึ่งตอนนั้นผมผมเขียนทำวิดีโอขึ้น YouTube ด้วยนะก็ถ้าเกิดมีเวลาก็ก็ ชมได้แต่ว่านั้นจะเป็นภาษาอังกฤษถ้าเกิดว่าใครอยากจะให้ทำเป็นภาษาไทยก็ บอกได้นะครับบอกได้เดี๋ยวจะทำให้นะฮะก็จะเป็นเวิร์กช็อปด้วยก็ตรงนี้แล้วก็จะทำเวิร์กช็อปเกี่ยวกับ study skill คือเรียนอย่างไรคือเรียนให้ฉลาดไม่ใช่ เรียนหนักคืออย่างบางคนเนี่ยเรียนสิบชั่วโมงได้เกรด A อีกคนนึงเรียนสองชั่วโมง ได้เกรด A เหมือนกันทำไมเราต้องเรียนสิบชั่วโมงอ่ะก็เรียนสิบสองชั่วโมงดิมันก็จะมีเทคนิคต่างๆนะครับที่จะช่วยให้ น้องๆหรือผู้ที่กำลังศึกษาเนี่ยเรียนให้ฉลาดอ่ะเขาเรียกว่า study uh, study smart not study hard อันนี้คือสำคัญเลยนะฮะคือใช้ทรัพยากรบุคคลนี้ให้เป็นประโยชน์ให้เต็มที่ นะครับ อืมมีอะไรอีกไหมฮะ มีคำถามอะไรอีกไหม เดี๋ยวระหว่างคิดคำถามเดี๋ยวผมขอดูนิดหนึ่งว่าเอ๊ะมีอะไรที่ขาดตกบกพร่องอีกหรือเปล่าที่ยังไม่ได้บอกไป จริงๆ handbill ที่ที่เอาไว้แจกเนี่ยจริงๆก็มีมีขึ้นเว็บไซต์ด้วยนะถ้าเกิดว่าหากันดีๆก็ก็จะมีเว็บไซต์คือทุกอย่างจะครบครันมากจะมีสองอย่างที่ไม่ได้บอกคือราคาแล้วก็สถานที่ตั้งขอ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 งที่เรียนคือรู้แหละว่าที่บ้านแต่ว่าไม่ได้บอกละเอียดว่าบ้านอยู่ตรงไหนแล้วก็ อืมนั่นแหละที่ไม่ได้บอกไป นอกนั้นเนี่ยก็คือว่าในในเว็บจะมีครบครัน เลยนะฮะ เอ่ออ่าแล้วก็คือคือแต่ละ session ใช่ไหมมันจะมียี่สิบ session เพราะว่าวันวันหนึ่งก็คือสิบวันใช่ไหมครับวันละสอง session เช้าบ่ายแต่ละ session เนี่ยก็สองชั่วโมงหนึ่ง session หนึ่งสองชั่วโมงระหว่างเบรกระหว่างเบรกเนี่ยคือก็จะเบรกประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับก็จะมีอาหารว่างให้ด้วยนะครับก็จะไม่ต้องกลัวว่าลูกท่านจะหิวหรือว่าอะไรเงี้ยคือเราสนุกเราก็เติมพลังกันนิดนึงนะฮะรับรองว่าเดี๋ยวจะคัดเมนูเด็ดๆมาให้รับประทานกันเลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะคิดว่าเท่านี้แหละ นะครับ ก็ก็อ่ะติดตามยังไงบ้างกับครูพี่บังแอลความข่าวคราวความเคลื่อนไหวติดตามกันได้ก็ทางมีมี Facebook นะครับมี Facebook Fanpage แล้วก็มี Twitter นะครับก็พิมพ์ภาษาไทยหรือว่าภาษาอังกฤษก็ได้ครูพี่บังแอลแล้วก็อาจจะพิมพ์พูดอังกฤษสูดยอดนะครับแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเจอแน่นอนก็จะมีโลโก้เนี่ยเนี่ยโลโก้ไอ้ข้างหลังเนี่ยนะครับก็จะจะจะบอกมานะครับอืมแล้วก็อีเมลก็คือหาจากได้ในเว็บไซต์หรือว่าจะบอกอีกทีก็ได้เดี๋ยวรบกวนพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนักข่าวขึ้นให้ด้วยก็ดีเนาะอืม ก็ก็ครูพี่บังแอล at hotmail dot com แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ก็ขอกันมาทางอีเมลก็แล้วกันเนาะขออนุญาตไม่ลงตรงนี้เนาะผ่านสื่อ นะครับเอ่อก็ no fun no learn ครับก็ถ้าไม่สนุกเนี่ยคือเราก็ อืมการเรียนรู้จะเกิดขึ้นได้ยากมากเรามีความหลากหลายแล้วก็ผมจะพูดภาษาอังกฤษเยอะมากในในในคลาสนะครับ Usually I don't speak Thai this much. Usually I I will speak English uh, with my students most of the time. I only um, say other languages only if it's needed. ถ้าเกิดไม่จำเป็นเนี่ยไม่พูดภาษาอื่นจะพูดภาษาอังกฤษเพื่อให้เขาแบบเกิดความคุ้นเคยแล้วก็ให้คุ้มค่ามากที่สุดเพราะว่าอย่างที่ที่ผมทราบกันมาเนี่ยบางบางคนนี้เขาเรียนภาษาอังกฤษแล้วก็แบบว่าครูก็ไม่ค่อยได้พูดภาษาอังกฤษสักเท่าไหร่ซึ่งซึ่งตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ขาดหายไปสำหรับเด็กไทยนะครับ คือผมก็อยากจะเห็นเด็กไทยบอกว่าพัฒนาแล้วก็มีความรู้ความสามารถเท่าเทียมกับต่างชาตินะครับคือออกไปนอกประเทศแล้วเนี่ยพูดภาษาอังกฤษได้ฟังเขาพูดจารู้เรื่อง สื่อสารได้นะฮะแล้วก็ ฉลาดแล้วก็เป็นคนดีด้วย อันนี้ผมจะแทรกสม่ำเสมอเลย ทุกคลาสที่ผมคือถ้ามีโอกาสมีมีอะไรที่แบบมันเข้ามา ผมก็จะสอดแทรกให้เขาเป็นคนดีอ่ะเพราะว่าการเป็นคนดีเนี่ยสำคัญกับสังคมนะครับ ถ้าเกิดว่า เก่งแต่ว่าเป็นคนไม่ดีเป็นเด็กไม่ดีเนี่ย มันก็สังคมจะพัฒนาไปได้ยากมากนะครับ อย่างอย่างในเรื่องของการตรงต่อเวลาความรับผิดชอบนี่ผมเน้นมากๆ ใครเคยเรียนกับครูพี่บังแอลเนี่ยถามได้ครับว่าผมซีเรียสมากในเรื่องของการตรงต่อเวลาหนึ่งนาทีสายก็คือสายนะฮะ ไม่ทราบว่ามีคำถามอะไรอีกไหมฮะ เดี๋ยวมีงานต่ออีกด้วย <laughs> ยุ่งนิดนึงช่วงนี้ ไม่มีแล้วเนาะโอเค ครับผม ขอบคุณมากครับสำหรับทุกท่านนะครับที่มาวันนี้ก็ขอบคุณครับหลายช่องเลยเคเบิลท้องถิ่นแล้วก็มี aiwtv แล้วก็มี เยอะแยะมากมายเลยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากจริงๆ อีกครั้ง I have to say thank you once again very very I, I feel very very appreciate that that you all of you are here today because you are interested in knowing what is going on with me Kru Pee Bang L with um, my slogan slogan นะครับก็คือพูดอังกฤษสูดยอดนะครับก็ก็นะก็แฟนเพจนะครับอย่าลืมคลิก like แล้วก็แชร์กันไปด้วยนะฮะ Twitter ก็จะได้ติดตามข่าวสารด้วย ทุกๆอย่างแหละเนาะพูดไปหมดแล้ว โอเคครับผมต้องไปแล้วล่ะ ขอบคุณมากครับสำหรับเวลา Thank you very much for your time and hope to see you sometimes um, sometime in the future and uh, someday so ก็ก็หวังว่าจะได้เจอกันอีกนะครับ ก็อาจจะมาเรียนภาษาอังกฤษกับผมก็ได้ หรืออาจจะแถลงข่าวครั้งต่อไปในเรื่องอื่นๆนะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวคอยดูแล้วกัน ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ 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 ครับ ขอบคุณนะครับ ไปแล้วฮะ โอเค อะไรนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมีงานต่ออีกนิดนึง ก็ไปบรรยายไปอะไรเงี้ย ครับผมใช่ใช่
Thank you very much for watching. I'm Ismail Hot A I W T V.